น่าจะเป็นคนโลโก้ดราม่าของแอนไปแล้ว
อันนี้คือเจอปุ๊บก็คือดราม่าเลยใช่ไหม
เจอปุ๊บรู้เลยว่าดราม่าตามมา
ไม่มี เพราะบอกดันเรื่องดราม่าให้คนอื่นทำนะ อ่ะน้องแอนวันนี้มาร่วมงานของทาง Oppo เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกับ Oppo อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาอยู่ในครอบครัวของ Oppo เช่นกันนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยสงกรานต์นี้แอนจะได้ใช้ Oppo ไปถ่ายรูปสถานที่แต่ละที่ที่แอนได้ไปเดินทางนะคะ เชียงใหม่ขอนแก่นกรุงเทพเหมือนกัน แล้วก็มา share experience กับทุกคนกับในเลนส์ของ Oppo Reno 11 5G ค่ะ
เราเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว เวลาจะไปไหนเราต้องมีคอนเทนต์ตัวแม่คอนเทนต์อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศใน่การไปถ่ายรูปมันยากง่ายขนาดไหน
ใช จริงๆสำหรับแอนนะคะแอนคิดว่าสำหรับแอนคนเดียวนะ
อืม
ไม่ค่อยชอบถ่ายรูป
อ้าว
เพราะว่ามันต้องใช้กล้องมันต้องคุณภาพดีมันต้องลงนี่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 แต่พอได้ใช้
อืมอืมอืม
Oppo แล้วคือทุกอย่างมันง่ายขึ้นเลนส์ทุกอย่างมันอยู่ในมือหมดเลยเราไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดเยอะว่าโอเคต้องไปหยิบกล้องนู่นนี่คือทุกอย่างมันง่ายขึ้นเลยตอนได้ถ่ายเราก็ได้มามีประสบการณ์กับ
เออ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 
Oppo แล้วคือมันจะทำให้การลงรูปมันสนุกมากขึ้นค่ะ
ครับ
จริงๆแอนมีมุมสวยนะ
ทุกมุมต้องสวยค่ะ
มุมไหนนะสอนหน่อยมุมไหนนะ
ไม่เราเป็นนางงามทุกมุมต้องสวย
ใช่ใช่ใช่จริงๆมี
เออ
ค่ะ
กังวลมุมไหนไหมหรือว่ามุมนี้ฉันแบบมุม
มีกังวลอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าจะไม่บอกค่ะ เพราะเราต้องมั่นใจทุกมุมค่ะ
แล้วมุมไหนที่รู้สึกว่ามุมเกิดของเรามุมแบบว่าเนี่ยอยู่เลยปุ๊บหันควับได้เลย
ก็ทุกครั้งที่หนูสัมภาษณ์หนูก็จะมองไปฝั่งนี้ตลอดใช่ไหมคะ
ลำเอียง
อ๋อ
ใช่เพราะจะได้รอดอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างมันมีแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพถ่ายของเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเป็นไงบ้างครับได้ไปดู
ชอบมากค่ะ เพราะว่าบางที่แอนก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยว แต่พอได้เห็นรูปคือมันดูน่าเที่ยวแล้วก็อยากไปด้วยที่แบบ
อืมอะไรอ่ะ อะไร
บอกว่าหนูสวยเหรอ
ไม่ใช่พี่ดิ
ไม่ใช่
อ่ะ
คุณเล่นไม่ค่ะ
งงนี่ก็เหมือนกัน
ก็ชอบรูปแต่ละที่ค่ะเพราะบางที่แอนก็ยังไม่ได้มีโอกาสไป
เออ อืม
แต่ว่าพอได้เห็นรูปแล้วคือมันน่าไปน่าเที่ยวค่ะ
ทำเมื่อกี้แอนก็ใช้ Oppo ถ่ายเป็นแบบภาพชุดไทยของหนูใช่ไหมเป็นไงบ้าง่เป็น portrait แบบว่าค่อนข้างเลยสวยๆมากโดยที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงฮะแบบว่าไม่ต้องผ่านการ
ใช ใช่ ไม่ต้องผ่านแอปใช่
เออ
จริงๆ ตอนที่แอนไปถ่ายแบบให้ Oppo คือแอนนึกว่าเขาจะถ่ายกับกล้อง แต่พอเข้าไปในเซตแล้วคือมีแค่มือถือ Oppo กับ tripod แอนก็แค่นี้เหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะเราก็รูปมันออกมาสวยมาก
หรือว่าจริงๆพื้นฐานเราสวยอยู่แล้ว
เลย อะไรนะคะ
มันเลยบอกว่าแอคเดียวผ่าน
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ตอบตัวตอบตัว
บางครั้งช่างภาพกับเครื่องก็ช่วยเสริมความสวยกับความมั่นใจด้วยค่ะ
อืม อืม อืมฝากหน่อยไหมครับเพราะว่าแบบแกลเลอรี่นี้จะตั้งถึงวันไหนอะไรยังไงไหมอันเนี้ยรู้ไหม
ไม่
อ่ะไม่เชิญชวนเชิญชวนเชิญชวน
ไม่รู้นะก็ฝากเชิญชวนก็ได้
OPPO
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนสงกรานต์นี้นะคะ
สงกรานต์นี้
มาดูแกลเลอรี่ของ Oppo นะคะ Portrait Gallery ของแต่ละที่แต่ละจังหวัดนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ไปซื้อ Oppo นะคะ รีบไปซื้อเลยค่ะ เพราะว่าสงกรานต์นี้รู้เลยว่าทุกคนต้องถ่ายรูปต้อง capture moment แล้วก็ถ้าไม่ capture moment กับ Oppo ไม่รู้ว่าจะ capture ยังไงแล้วค่ะ
ครับสงกรานต์ปีนี้เราก็ไม่ได้พักเลยเป็นนางสงกรานต์
ใช่ค่ะแอนไม่ได้พักจะได้ทุกคนพักค่ะ
ทุกวันเกือบทุกวัน เออเป็นยังไงบ้างครับกับเทศกาลสงกรานต์เห็นว่าจะมีที่กรุงเทพด้วยขอนแก่นด้วยแล้วก็ที่เชียงใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ตื่นเต้นมากค่ะแอนเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาเป็นนางสงกรานต์ประจำปีของปีนี้นะคะแล้วก็จะทำหน้าที่แบบเต็มที่มากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากได้ไปแห่ไปเล่นน้ำไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำหรือเปล่าแต่ถ้า
อืม ที่สนามหลวงวันที่12
ใช่ใช่วันที่13ที่สนามหลวงแล้วก็ 12ที่สนามหลวง
12
แล้ว
11เหรอวะ
เป็นผู้จัดการเหรอ
วันไหนก็ได้สักวันหนึ่ง
ค่ะก็เจอกันนะคะกรุงเทพแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วกูว่า
วันที่ 11
ก็วันที่14ไปเชียงใหม่แล้วก็วันที่15ไปขอนแก่นค่ะ
อ่า แก่ ใช่แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ ถามได้ไหมถามเรื่องที่มันมีข่าวลือของเรื่องลิขสิทธิ์ MUT ไทยจะหลุด แอนพอจะทราบเรื่องนี้มาก่อนไหม
เรื่องนี้แอนไม่ทราบค่ะแอนไม่รู้รายละเอียดหรอกเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เช็ค
อืม
อะไรที่อยู่บนโซเชียลแล้วก็บางอย่างคือถ้าเราไม่รู้
อืม
detail จริงๆอ่ะไม่อยากไปพูดต่อเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้ามันจริงหรือ fake news
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะก็เรื่องนี้ไม่มีข่าวในบ้านค่ะแล้วก็
ครับ
หวังว่าทุกอย่างมันจะไม่มีดราม่า
ได้เจอแม่ปุ้ยบ้างไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้เจอแม่ปุ้ยแบบนี้
<laughs> ช่วงนี้ไม่ค่ะแม่ยุ่งอยู่
ตัวแอน อืม
แม่มีเวทีหลายหลายเวที แล้วก็แอนก็ทำหน้าที่เป็น Miss Universe Thailand ไปก่อนค่ะ
ถ้าเรากลัวไหมถ้าแบบคิดเห็นไงกับข่าวเดือนนั้นแล้วกัน ตัวแอนเองว่าถ้าถึงถ้าหลุดไปเขาบอกว่าแอนจะเป็นคนส่งท้ายสำหรับลิขสิทธิ์ MUT ไทย
แอนเชื่อว่ามันไม่ได้มีการส่งท้ายหรือว่าการเปรียบเทียบอะไร เพราะว่าในสุดท้ายมันก็คือเวทีของ Miss Universe Thailand แล้วเราก็จะหาคนที่เหมาะสมกับหน้าที่นี้ แล้วก็องค์กรที่กำลังหานางงามที่เหมาะสมมากที่สุดที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทย แล้วก็แม้จะเป็น TPN หรือว่าจะเป็นบริษัทอื่น คือแอนรู้ว่าทุกคนจะร่วมมือมาเป็นตัวอย่าง แล้วก็ inspiration ให้คนรอบข้างอยู่เสมอค่ะ
แสดงว่าแอนก็พร้อมที่จะร่วมมือถ้ามันต้องเปลี่ยนค่าลิขสิทธิ์หมายถึงว่ามันก็ต้องเปลี่ยนกันแล้วแต่คนเราพร้อมจะร่วมมือถ้ามีคนเข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าแอนในอนาคต
อ๋ออยู่ ถ้ามันต้องเป็นแบบนั้นก็ยินดีค่ะ เพราะว่าในที่สุดเราก็มาด้วยความฝันที่เหมือนกัน แล้วก็อยากทำให้เต็มที่ด้วยกัน
ในมุมมองของเราที่เป็นมิสเรารู้สึกอย่างว่าอยากให้องค์กรมันโตไปในทิศทางไหนอยากให้โตไปมากกว่านี้ยังไงบ้าง
แอนเชื่อว่าวงการของนางงามยังมีอีกหลายปีถ้าเราใช้มัน เหมาะสม เพราะว่าการที่เราเป็นนางงามเราคือเรามี แพลตฟอร์มที่สร้าง inspiration แล้วก็แรงบันดาลใจให้มากกว่าแค่ผู้หญิงตอนนี้ คือหลายคนมาก ๆ เลยที่เห็นนางงามเป็น inspiration ให้เขา แล้วถ้าเราใช้แพลตฟอร์มเป็นอะไรที่ส่งพลังบวก มันก็จะไปได้เรื่อย ๆ แต่ถ้าเราใช้แพลตฟอร์มด้วยที่ ส่งแค่พลังลบแล้วก็ negativity มันก็จะไม่ได้ไปไกลเท่าที่เราอยากให้มันไป
ไม่งั้นถามแอนนางงามในคำจำกัดความของเรานิยามของเรามันคืออะไร
นางงามสำหรับแอนคือมนุษย์ทั่วไปค่ะ มนุษย์ทั่วไปที่มีความฝันแล้วก็ที่กล้าที่จะไปถึงความฝันของเราด้วยที่เรากล้าที่จะออกนอกกรอบของตัวเอง แล้วก็ไม่ไปสนใจว่าใครจะพูดอะไรหรือว่าใครจะบอกว่าเราทำไม่ได้ เพราะว่าในที่สุดคนที่จำกัดเรามากที่สุดคือตัวเอง
แสดงว่าแอนก็ดีใจหลายคนก็เอาเราเป็นไอดอลที่รู้สึกว่าเราสู้จนมีวันนี้
ใช่ค่ะแอน happy มากค่ะแล้วก็แอนทำเต็มที่ที่จะให้ทุกคนภูมิใจในตัวแอนแล้วก็เห็นแอนเป็นตัวอย่างด้วยเพราะจริงๆนางงามก็เป็นมนุษย์ทั่วไปเราแค่ fantasize ว่าเขาคือแบบนี้แบบนู้นแบบแต่ว่าจริงๆเราเหมือนทุกคนค่ะ ดูแอนก็ บ้าๆบอๆบ้างบางครั้ง
แอนมีแนะนำเขาไหมว่าถ้าเขาท้อแล้วเขาแบบว่าวางความฝันของเขาไว้แล้วเขาไปทำอย่างอื่นแต่แอนไม่เคยวางความฝันแอนอยากให้กำลังใจหรือแนะนำ
แอนไม่ได้อยากบอกว่าแอนไม่เคยวางความฝันไว้เพราะว่าแอนเชื่อว่าทุกอย่างในชีวิตเรามันเกิดขึ้นด้วยเหตุผล มันอาจจะไม่ใช่เวลาของเราก็ได้ แต่ว่าถ้าเรากล้าที่จะพัฒนา skill ของเรากล้าที่จะเป็นคนดีกว่าเมื่อวาน เราก็จะเห็น passion ของเราจะไปในทางที่เหมาะสมกับเรา แล้วอาจจะไม่ได้เป็นในณเวลานี้ที่มันเหมาะสมกับเราก็ได้ แต่มันไม่เป็นไร เราก็ไปหาอะไรทำที่จะช่วยเสริมความสามารถของเรา แล้วก็ถ้าเรากลับย้อนกลับมา เราก็เห็นว่าเนี่ยเรายังมี passion ในด้านนี้ ก็หยิบมันขึ้นมาแล้วก็ไปในทางนั้นเลย เพราะว่าในที่สุดคือ ชีวิตเรามันสั้นมากเวลาเราน้อยมาก ถ้าเราไปย้อนกลับไปคิดว่า what if ตลอดเวลาเราก็เสียเวลาเยอะมาก
ภาษาไทยเราแข็งแรงขึ้น
เหรอคะขอบคุณค่ะเพราะได้เจอพี่ๆทุกวันนะคะ
จริง <laughs> ไม่เบื่อเนาะ
อันนี้ชม
ไม่เบื่อพี่เราเนาะแต่ว่าช่วงนี้กำลังคึกคืนเลยสำหรับ MU มีการเปิดตัวรถทูบังมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นอยากให้ทุกคนเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะ
<laughs>
เพราะว่าอยากรู้ว่าใครมาประกวดปีนี้ อยาก
อืม
ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครกลัวว่าไม่อยากลงหรือว่าเห็นคู่แข่งแล้วไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วคือที่สุด
ใช่แต่เขาก็กลัวเหมือนกัน
เอามัน ผ่านจุดเดือดมาแล้ว
ใช่แต่ว่าแอนหวังว่าปีนี้จะยิ่งกว่าปีที่
จุดสูงสุด
แต่เขาก็กลัวไงว่าโอ้โหถ้าเกิดมาปีนี้เราจะแบบต้องเป็นแบบว่าต้องมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะแอร์ทำมาตรฐานได้ดีมากสำหรับปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้ว แอนเชื่อว่าแอนคือโอเคมาตรฐานในมุมมองของบางคนแต่ว่าเหมือนที่แอนได้พูดกับรุ่นน้องหลาย
เออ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 
ๆ คนคือ องค์กรไม่ได้อยากจะหาผู้หญิงที่เหมือนแอนหรือว่าผู้หญิงที่เหมือนแอนนาหรือแอนชิลีหรือว่าพี่อแมนดาคือทุกคน
อืมอืมอืม
สร้างความคิดไปเอง เลยมันสร้างความกลัวให้เขา แต่ว่าองค์กรเขากำลังหาคนที่เหมาะสมกับ message ที่เขากำลัง deliver ให้ทุกคนอยู่ แล้วถ้าเรามากับ mindset ว่าเราต้องเหมือนพี่แอน แอนไหนก็ได้ เราก็จำกัด <laughs> มันก็จะจำกัดเราอยู่ดี ก็มาในตัวของตัวเอง แล้วก็มาให้เวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรา แล้วก็ทำเต็มที่แค่นั้นค่ะ
อ๋อแสดงว่าแอนไม่จำเป็นต้องเหมือนแอนก็ได้
ใช่ค่ะ เราไม่อยากไปได้คนที่เหมือน
เหมือนแอร์
แอนคือมันซับซ้อนกันมาก
อ่า
คือเพราะว่ามันมีแอนสามแอนแล้ว
ใช่ คือเราไม่อยากได้คนที่เหมือนคนที่เรามีแล้ว ถ้าอยากได้แบบนั้นเราก็ เอาคนเดิมเก็บไว้นานๆก็ได้ ใช่ไหมคะ
เออ
เราอยากได้คนใหม่ๆ ที่มีความคิดเห็นใหม่ๆ
อ่า
ที่มี mindset ที่แตกต่างกันที่กล้าที่จะถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ หรือว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้น กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ ที่คนอื่นยังไม่ได้ทำ
อ่ะอย่างในปีนี้เรามีส่วนร่วมอะไรนอกจากเราเป็นรุ่นพี่แล้วเราจะเข้าไปนั่งตัดสินในห้องดำด้วยไหมหรือว่าในห้องหรือว่ามีไหม
อันนี้ยังไม่รู้ค่ะ แต่ว่าแอนจะพยายามเข้าไปในห้องดำให้ได้
เพราะอะไรเพราะอะไรมันท้าทายยังไงกับเรา
เออ
เพราะว่า <laughs> เหมือนแบบในห้องดำตอนที่แอนไปประกวดมันแอนเข้าใจความรู้สึกแล้วมีบางคำถามที่แอนอยากถามรุ่นน้องด้วยที่แบบ อยากรู้ว่าทำไมเขามาจริงๆ
อืมเขาว่าเขาไม่เขาแซวกันว่า UIU เหมือนเธอได้ปลดปล่อยในการเต้น grand opening show มันยังไง
ที่เขาบอกว่า feel feel joy
เออมันอะไรขนาดนั้นนะจริตกระเทยมาเลยแอน
ไม่ <laughs> เพราะว่ามันเป็นนาง
เออ
วงอะไรนะเวทีกระเทยเลยต
อืม เวทีแบบว่ารวม
ไม่จำกัด
้
รวม
เพศ
องสู้
รวมรวม
ไม่จำกัดเพศ
พี่เขาอ่ะถ้าไปแบบเล็กๆน้อยๆหนูก็จะโดนด่าว่าทำไม
เออ
อ๋อเดี๋ยว drop เดี๋ยว drop
ไม่ใส่ energy มากกว่านี้ใช่
เธอก็สู้ได้เหรอ
เราไม่ drop ค่ะ
เธอเต้นเก่งเหมือนกันเนอะ
จริงเหรอคะขอบ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างมันเหมือนได้ปลดปล่อยไหมสำหรับการโชว์นะที่องสามแอนมารวมตัวรวมพลังหาดูยากเหมือนกัน
สนุกมากเลยสนุกมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับแอน
อืม
อยากมีงานแบบนั้นอีก
<laughs> ก็ต้องขอแม่ปุ้ยแล้วแหละ <laughs> ได้ครับน้องแอนโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ